ว้าวมาเปิดดวงครั้งใหญ่กับราศีธนูสุดปังกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่น่ารักทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาสุดพิเศษที่ดวงดาวกำลังโคจรนำพาความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มาสู่ชาวราศีธนูทุกคนค่ะวันนี้แม่หมอจะพาไปเจาะลึกถึงความช็อกดวงเปลี่ยนที่จะพลิกชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือเตรียมตัวรับความปังแบบจัดเต็ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชาวราศีธนูที่ในช่วงนี้พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาส่งเสริมคุณอย่างเต็มที่เรียกได้ว่าทำอะไรก็มีแต่ความราบรื่นมีแต่คนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูใครที่กำลังมองหาที่พึ่งทางใจหรือกำลังมีเรื่องกังวลใจลองหันหน้าเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือดูนะคะรับรองว่าปาฏิหาริย์มีจริง และที่สำคัญที่สุดเรื่องของโชคลาภและการเงินค่ะในช่วงนี้ดวงการเงินของชาวราศีธนูพุ่งแรงแซงทางโค้งมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินทองแบบไม่คาดคิดคาดฝันเตรียมตัวเฮเตรียมตัวรวยไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงดวงการลงทุนหรือแม้กระทั่งการถูกหวยรวยเบอร์ที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลไม่ว่าจะเป็นเงินแสนเงินล้าน ที่จะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัวเตรียมกรี๊ดได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงรายละเอียดของดวงชะตาแบบจัดเต็มแม่หมอขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวราศีธนูได้รับรู้ถึงข่าวดีนี้กันเยอะๆนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปเด็ดเคล็ดลับดีๆและดวงชะตาแม่นๆจากช่องของเราค่ะ และถ้าหากใครอยากจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเราได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เอาล่ะค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าดวงของชาวราศีธนูจะปังขนาดไหน เตรียมสมุดปากกามาจดกันไว้ได้เลยนะคะเพราะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ แต่ถึงแม้ว่าดวงจะปังแค่ไหนก็อย่าลืมที่จะวางแผนการเงินให้ดีนะคะใช้จ่ายอย่างมีสติและรู้จักเก็บออมเพื่ออนาคตที่ดีกว่าค่ะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้ดวงชะตาของคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลาภหรือการเงินก็ล้วนแต่ส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน หนึ่ง ด้านการเงินโอกาสและความท้าทายในการสร้างความมั่งคั่ง ในภาพรวมด้านการเงินของชาวราศีธนูนั้นถือว่ามีทั้งโอกาสและความท้าทายเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวแห่งโชคลาภด้วยจึงมักจะมีการเงินที่ค่อนข้างคล่องตัวแต่ก็มีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเก่งเช่นกัน แนวคิดจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมักจะเน้นย้ำเรื่องของการวางแผนการเงินที่ดีสำหรับชาวราศีธนูนั้นด้วยความที่เป็นคนใจกว้างชอบช่วยเหลือผู้อื่นและบางครั้งก็มีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอยการวางแผนการเงินจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งหมอช้างมองว่าช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรดีตำแหน่งดีจะส่งผลให้ชาวราศีธนูมีโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้นมีรายรับเพิ่มขึ้นจากช่องทางต่างๆทั้งจากงานประจำงานพิเศษหรือแม้กระทั่งโชคลาภเล็กๆน้อยๆแต่ก็เตือนให้ระวังการใช้จ่ายเกินตัวหรือการลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงได้ สำหรับปีนี้หมอช้างอาจจะมองว่าดาวการเงินของราศีธนูค่อนข้างผันผวนเล็กน้อยหมายถึงมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็มีรายจ่ายจ่อคิวรออยู่ไม่น้อยเช่นกันอาจจะมีเหตุให้ต้องใช้เงินก้อนใหญ่กับการซ่อมแซมปรับปรุงหรือลงทุนเพื่ออนาคต ดังนั้นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายและการออมเงินจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งหมอช้างแนะนำให้ระวังเรื่องการให้คนอื่นหยิบยืมเงินหรือการค้ำประกันใดๆเพราะอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้ในภายหลัง แนวคิดจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ หมอลักษณ์มักจะเน้นเรื่องของจังหวะชีวิตสำหรับชาวราศีธนูนั้นหมอลักษณ์มองว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประธานสุภเคราะห์เมื่อโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินที่ดีจะส่งผลให้การเงินของชาวธนูมีความมั่นคงมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้แต่ก็ต้องดูดาวดวงอื่นๆที่โคจรสัมพันธ์กันด้วยเช่นดาวเสาร์ดาวอังคารหรือดาวราหู หากดาวเหล่านี้โคจรในตำแหน่งที่ส่งผลเสียก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาทางการเงินได้เช่นกัน หมอลักษณ์มองว่าช่วงนี้ชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานหนักหรือจากการลงทุนที่เคยทำไว้ในอดีตแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการหลงไปกับคำชักชวนให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่นอนเพราะดาวเสาร์ที่โคจรในเรือนการเงินอาจจะส่งผลให้มีภาระค่าใช้จ่ายที่หนักอึ้งหรือมีหนี้สินที่ต้องชำระหมอลักษณ์แนะนำให้ใช้สติ ปัญญาในการตัดสินใจเรื่องการเงินเสมออย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆและที่สำคัญคือต้องรู้จักเก็บออมเพราะอนาคตไม่แน่นอน สรุปด้านการเงิน ชาวราศีธนูมีโอกาสทางการเงินที่ดีแต่ก็มีความท้าทายในการบริหารจัดการต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัวการให้คนอื่นหยิบยืมเงินและการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบทำบัญชีรายรับรายจ่ายและเน้นการออมการทำงานหนักจะส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ต้องรู้จักเก็บรักษาเงินไว้ให้ดีอย่าเพิ่งใจอ่อนกับคำชักชวนให้ลงทุนใดๆที่ดูหวือหวาเกินจริงการใช้ปัญญาและสติในการตัดสินใจจะช่วยให้การเงินของคุณมั่นคง สอง ด้านการงานความก้าวหน้าโอกาสและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ในด้านการงานของชาวราศีธนูนั้นถือว่ามีแนวโน้มที่จะมีความก้าวหน้าอย่างชัดเจน แต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันด้วยความที่ชาวธนูเป็นคนกระตือรือร้นมีความสามารถและมีความรับผิดชอบสูงจึงมักจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน แนวคิดจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมองว่าช่วงนี้ชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ท้าทายความสามารถซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จและความก้าวหน้าในอาชีพการงานแต่ก็เตือนให้ระวังเรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเพราะบางครั้งชาวธนูอาจจะดูเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจาผงผางทำให้ผู้อื่นไม่พอใจได้หมอช้างแนะนำให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนและรู้จักประนีประนอมเพื่อให้การทำงานราบรื่น นอกจากนี้หมอช้างยังมองว่าชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆหรือได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศ การศึกษาต่อหรือการใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางซึ่งจะส่งผลดีต่ออนาคตการงานเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันหรือความไม่แน่นอนในเรื่องของสัญญาจ้างงานควรตรวจสอบรายละเอียดให้ดีก่อนตัดสินใจใดๆแนวคิดจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ หมอลักษณ์มักจะเน้นย้ำว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งความสำเร็จสำหรับชาวราศีธนูเมื่อดาวประจำตัวโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมการงานจะส่งผลให้การงานมีความรุ่งโรจน์มีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างหมอลักษณ์มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูจะมีความโดดเด่นในสายอาชีพของตัวเองมีโอกาสที่จะได้เป็นผู้นำหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่น แต่หมอลักษณ์ก็เตือนให้ระวังเรื่องของภาระงานที่หนักอึ้งหรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นจนอาจจะทำให้เกิดความเครียดได้นอกจากนี้ยังต้องระวังเรื่องของคู่แข่งหรือศัตรูในที่ทำงานที่อาจจะคอยสร้างความเสียหายหรือขัดขวางความก้าวหน้าหมอลักษณ์แนะนำให้ใช้ความรู้ความสามารถและสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆและที่สำคัญคือต้องมีความอดทนและมุ่งมั่นเพราะความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆสรุปด้านการงาน ชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างสูงแต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นควรใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่และรู้จักบริหารจัดการความเครียดระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานและคู่แข่งในที่ทำงานควรใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนและประนีประนอมเพื่อให้การทำงานราบรื่นการได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศ การศึกษาหรือการใช้ความรู้เฉพาะทางจะส่งผลดีเป็นอย่างมากความอดทนและความมุ่งมั่นจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ สาม ด้านโชคลาภ โอกาสและความไม่แน่นอน เรื่องของโชคลาภนั้นถือเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากแต่สำหรับชาวราศีธนูด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวแห่งโชคลาภจึงมักจะมีโอกาสได้รับโชคลาภเข้ามาบ้าง แต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะดาวและการกระทำของแต่ละบุคคลด้วย แนวคิดจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมองว่าโชคลาภของชาวราศีธนูมักจะมาจากการทำงานหนักหรือจากการช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งเป็นผลบุญที่สะสมมาอาจจะไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคโดยตรงมากนัก แต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆเช่นของขวัญของรางวัลหรือเงินที่ได้มาโดยไม่คาดฝันหมอช้างแนะนำให้ทำบุญทำทานบ่อยๆเพื่อเสริมดวงชะตาและเปิดรับโชคลาภให้เข้ามาในชีวิต สำหรับช่วงนี้หมอช้างอาจจะมองว่าดาวโชคลาภของราศีธนูไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษหมายถึงยังไม่มีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาอย่างชัดเจน แต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆหรือจากการลงทุนที่เคยทำไว้ในอดีตแต่ก็ไม่ควรทุ่มเทกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้ผิดหวังได้ แนวคิดจากหมอลักษณ์เลขานิเทศ หมอลักษณ์มักจะเตือนเรื่องโชคลาภที่มาจากการไม่คาดฝันสำหรับชาวราศีธนูนั้นหมอลักษณ์มองว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่เมื่อโคจรดีก็จะส่งผลให้มีโชคลาภเข้ามาแต่โชคลาภนั้นมักจะมาในรูปแบบที่ไม่คาดฝันหรือมาจากการกระทำที่ดีงามของตัวเองเช่นการช่วยเหลือผู้อื่นการทำบุญหรือการสร้างกุศล แต่หมอลักษณ์ก็เตือนให้ระวังเรื่องของลาภลอยที่อาจจะมาพร้อมกับปัญหาหรือความไม่สบายใจเพราะบางครั้งโชคลาภที่ได้มาง่ายๆก็อาจจะไม่ได้ยั่งยืนเสมอไปหมอลักษณ์แนะนำให้ใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจเรื่องโชคลาภอย่าหลงไปกับคำชักชวนที่ดูเกินจริงและที่สำคัญคือไม่ควรยึดติดกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปเพราะการทำงานหนักและการสร้างบุญกุศลต่างหากที่จะนำมาซึ่งโชคลาภที่แท้จริง สรุปด้านโชคลาภ ชาวราศีธนูมีโอกาสได้รับโชคลาภแต่ส่วนใหญ่จะมาจากการทำงานหนักการช่วยเหลือผู้อื่นหรือจากการทำบุญทำทานควรทำบุญบ่อยๆเพื่อเสริมดวงโชคลาภไม่ควรทุ่มเทกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้ผิดหวังได้โชคลาภที่ได้มาง่ายๆอาจจะไม่ยั่งยืนควรใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจเรื่องโชคลาภการทำงานหนักและสร้างบุญกุศลต่างหากที่จะนำมาซึ่งโชคลาภที่แท้จริงและยั่งยืน สี่ ด้านความรักความเข้าใจความผูกพันและความท้าทาย สำหรับคนมีคู่ แนวคิดจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมองว่าความรักของชาวราศีธนูที่คบหาดูใจกันมานานหรือแต่งงานแล้วจะมีความมั่นคงและเข้าใจกันดีแต่ก็เตือนให้ระวังเรื่องของความเบื่อหน่ายหรือความห่างเหินกันเพราะบางครั้งชาวธนูอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวมากเกินไปจนละเลยความรู้สึกของคนรักไปบ้างหมอช้างแนะนำให้หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆสร้างความโรแมนติกให้กันและที่สำคัญคือต้องสื่อสารกันให้มากขึ้นเพื่อให้ความรักยังคงสดใสและมีชีวิตชีวา สำหรับปีนี้หมอช้างอาจจะมองว่าดาวความรักของราศีธนูค่อนข้างดีหมายถึงความสัมพันธ์มีความมั่นคงมีโอกาสที่จะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการซื้อบ้านการมีบุตรหรือการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันแต่ก็ต้องระวังเรื่องของบุคคลที่สามที่อาจจะเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์หรือความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะบานปลายได้ แนวคิดจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ หมอลักษณ์มักจะเน้นเรื่องของความผูกพันสำหรับคู่รักชาวราศีธนูนั้นหมอลักษณ์มองว่าความรักจะมีความยั่งยืนก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจและยอมรับในความเป็นตัวตนของกันและกันหมอลักษณ์เตือนให้ระวังเรื่องของทิฐิหรือความไม่ยอมแพ้กันเพราะชาวธนูเป็นคนที่มีเหตุผลและชอบการถกเถียงหากไม่รู้จักอ่อนข้อให้กันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ หมอลักษณ์มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ความรักของชาวราศีธนูจะมีความเข้มแข็งมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความห่างไกลหรือการไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเหงาและความไม่เข้าใจกันได้หมอลักษณ์แนะนำให้หมั่นเติมความรักให้กันเสมอและที่สำคัญคือต้องเชื่อใจซึ่งกันและกันเพราะความเชื่อใจคือหลักฐานของความรักที่มั่นคง สำหรับคนโสด แนวคิดจากหมอช้างพศพรศรีตุลา หมอช้างมองว่าชาวราศีธนูคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมหรือจากการทำงานร่วมกันแต่ก็เตือนให้ระวังเรื่องของการมองหาคนที่สมบูรณ์แบบมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆไปได้หมอช้างแนะนำให้เปิดใจให้กว้างลองพูดคุยกับคนหลายๆประเภทและที่สำคัญคือต้องเป็นตัวของตัวเองเพราะความจริงใจจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต สำหรับปีนี้หมอช้างอาจจะมองว่าดาวความรักของราศีธนูคนโสดค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความรักที่ฉาบฉวยหรือความสัมพันธ์ที่ไม่มีความชัดเจนควรใช้เวลาในการเรียนรู้และทำความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนตัดสินใจคบหาดูใจ แนวคิดจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ หมอลักษณ์มักจะเน้นเรื่องของจังหวะชีวิตสำหรับชาวราศีธนูคนโสดนั้นหมอลักษณ์มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้พบเจอเนื้อคู่หรือคนที่เข้ามาในชีวิตเพื่อสร้างความสุขและความผูกพันแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความใจร้อนหรือการตัดสินใจที่เร็วเกินไปเพราะอาจจะทำให้ผิดหวังได้ หมอลักษณ์แนะนำให้ใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้ดีไม่ควรหลงไปกับรูปลักษณ์ภายนอกหรือคำพูดที่ดูหวานหูเพราะความรักที่แท้จริงคือความเข้าใจและยอมรับในความเป็นตัวตนของกันและกันหมอลักษณ์ยังแนะนำให้ทำบุญเสริมดวงความรักเพื่อให้ได้พบเจอคนที่ดีและมีความสุขในความสัมพันธ์ สรุปด้านความรัก ชาวราศีธนูทั้งคนมีคู่และคนโสดมีความท้าทายและโอกาสในเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ควรหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันสื่อสารกันให้มากขึ้นและเชื่อใจซึ่งกันและกันระวังบุคคลที่สามสำหรับคนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางกิจกรรมสังคมหรือการทำงานควรเปิดใจให้กว้างเป็นตัวของตัวเองและใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันให้ดีอย่าใจร้อนและไม่ควรหลงไปกับรูปลักษณ์ภายนอกควรทำบุญเสริมดวงความรักเพื่อความสุขในความสัมพันธ์ ห้า ด้านการทำธุรกิจ โอกาสการแข่งขันและการบริหารจัดการ สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังทำธุรกิจหรือมีความคิดที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ถือว่ามีทั้งโอกาสและความท้าทายเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยความที่เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและชอบการผจญภัยจึงมักจะมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจที่แตกต่างจากผู้อื่น แนวคิดจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีธนูที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือขยายกิจการที่มีอยู่เดิมโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการท่องเที่ยวการส่งออกนำเข้าหรือธุรกิจที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมแต่ก็เตือนให้ระวังเรื่องของการแข่งขันที่รุนแรงหรือการถูกเอารัดเอาเปรียบจากคู่ค้าหรือคู่แข่งหมอช้างแนะนำให้ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบวางแผนธุรกิจให้รัดกุมและที่สำคัญคือต้องมีพันธมิตรที่ดีและไว้ใจได้ สำหรับปีนี้หมอช้างอาจจะมองว่าดาวการทำธุรกิจของราศีธนูค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและมีกำไรเพิ่มขึ้นแต่ก็ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะบานปลายหรือการลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยมากเกินไปควรเน้นการลงทุนในสิ่งที่ตัวเองมีความรู้และความเชี่ยวชาญ แนวคิดจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ หมอลักษณ์มักจะเน้นย้ำว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งความสำเร็จสำหรับชาวราศีธนูที่ทำธุรกิจนั้นหมอลักษณ์มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้แสดงความสามารถในการบริหารจัดการและการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆหมอลักษณ์แนะนำให้ใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่มีอยู่ให้เต็มที่และที่สำคัญคือต้องมีความกล้าหาญในการตัดสินใจเพราะโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆแต่หมอลักษณ์ก็เตือนให้ระวังเรื่องของความประมาทหรือการหลงไปกับคำชักชวนให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่นอนเพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นอกจากนี้ยังต้องระวังเรื่องของข้อพิพาททางกฎหมายหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสัญญาต่างๆควรตรวจสอบรายละเอียดให้ดีก่อนเซ็นสัญญาใดๆหมอลักษณ์แนะนำให้มีที่ปรึกษาทางกฎหมายหรือผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำ สรุปด้านการทำธุรกิจ ชาวราศีธนูมีโอกาสประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการท่องเที่ยวหรือนวัตกรรมควรศึกษาข้อมูลวางแผนธุรกิจให้รัดกุมและมีพันธมิตรที่ดีระวังการแข่งขันค่าใช้จ่ายที่บานปลายและการลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยควรใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์และความกล้าหาญในการตัดสินใจระวังความประมาทข้อพิพาททางกฎหมายและควรมีที่ปรึกษาที่ดี หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้านความหวังที่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เรื่องของการถูกหวยรวยเงินล้านนั้นถือเป็นความหวังของหลายๆคนแต่สำหรับชาวราศีธนูแล้วโอกาสที่จะได้รับโชคใหญ่จากการเสี่ยงโชคนั้นมักจะมาจากการกระทำที่ดีงามหรือผลบุญที่สะสมมามากกว่าการเสี่ยงโชคแบบสุ่ม แนวคิดจากหมอช้างทศพรศรีตุลา หมอช้างมองว่าชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคบ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกหวยรวยเงินล้านได้ง่ายๆหมอช้างแนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆเพื่อความบันเทิงและไม่ควรทุ่มเทกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้ผิดหวังได้หมอช้างเน้นย้ำว่าการทำงานหนักและการสร้างบุญกุศลต่างหากที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งที่ยั่งยืน สำหรับปีนี้หมอช้างอาจจะมองว่าดาวโชคลาภของราศีธนูไม่ได้โดดเด่นเป็นพิเศษหมายถึงยังไม่มีสัญญาณว่าจะได้รับโชคใหญ่จากการเสี่ยงโชคแต่ก็มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่ไม่คาดฝันเช่นการจับฉลากของขวัญหรือเงินที่ได้มาโดยไม่ตั้งใจ แนวคิดจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ หมอลักษณ์มักจะเตือนเรื่องของลาภลอยที่อาจจะมาพร้อมกับปัญหาสำหรับชาวราศีธนูนั้นหมอลักษณ์มองว่าโชคลาภที่ได้มาง่ายๆมักจะไม่ยั่งยืนหรืออาจจะนำมาซึ่งความไม่สบายใจ ดังนั้นไม่ควรยึดติดกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้เสียเงินทองไปโดยเปล่าประโยชน์ หมอลักษณ์แนะนำให้ทำบุญทำทานบ่อยๆเพื่อเสริมดวงโชคลาภและเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ก็ไม่ควรคาดหวังว่าจะถูกหวยรวยเงินล้านเพราะโชคลาภที่แท้จริงคือความสุขที่เกิดจากการทำงานหนักการช่วยเหลือผู้อื่นและการสร้างกุศลต่างหากหมอลักษณ์ยังแนะนำให้ระวังการถูกหลอกลวงจากการเสี่ยงโชคที่ดูเกินจริง สรุปด้านถูกหวยรวยเงินล้าน ชาวราศีธนูมีโอกาสได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ควรคาดหวังว่าจะถูกหวยรวยเงินล้านจากการเสี่ยงโชคควรซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อความบันเทิงไม่ควรทุ่มเทกับการเสี่ยงโชคมากเกินไปหมอช้างแนะนำการทำงานหนักและการสร้างบุญกุศลเป็นหลักในการสร้างความมั่งคั่งส่วนหมอลักษณ์เตือนเรื่องลาภลอยที่อาจมาพร้อมปัญหาและให้ระวังการถูกหลอกลวงจากการเสี่ยงโชค เจ็ด ด้านชีวิตการเปลี่ยนแปลงการเติบโตและความสุขที่ยั่งยืน ในภาพรวมด้านชีวิตของชาวราศีธนูนั้นถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยความที่เป็นคนรักอิสระชอบการเรียนรู้และมองโลกในแง่ดีจึงมักจะปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ดีและมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง แนวคิดจากหมอช้างพศพรศรีตุลา หมอช้างมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือได้เดินทางไปในสถานที่ที่ไม่เคยไปซึ่งจะเปิดโลกทัศน์และทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นแต่ก็เตือนให้ระวังเรื่องของความเครียดหรือความกังวลที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัญหาต่างๆในชีวิตหมอช้างแนะนำให้หาเวลาพักผ่อนออกกำลังกายและทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อผ่อนคลายความเครียดและเติมพลังให้ชีวิต สำหรับปีนี้หมอช้างอาจจะมองว่าดาวชีวิตของราศีธนูค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตเช่นการศึกษาต่อการย้ายที่อยู่หรือการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขและความประทับใจแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆควรดูแลสุขภาพให้ดีและระมัดระวังในการเดินทาง แนวคิดจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ หมอลักษณ์มักจะเน้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีธนูนั้นหมอลักษณ์มองว่าชีวิตคือการเรียนรู้และเติบโตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เราแข็งแกร่งและมีประสบการณ์มากขึ้นหมอลักษณ์แนะนำให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆหมอลักษณ์มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูจะได้ค้นพบตัวเองหรือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและมีความสุขมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นหรือสร้างประโยชน์ให้กับสังคมซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืนหมอลักษณ์เตือนให้ระวังเรื่องของความประมาทหรือการหลงไปกับสิ่งที่ไม่ดีเพราะอาจจะทำให้ชีวิตตกต่ำได้ สรุปด้านชีวิต ชีวิตของชาวราศีธนูมีการเปลี่ยนแปลงและเติบโตอย่างต่อเนื่องควรเปิดรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกายและใจให้ดีหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ชอบระวังความเครียดเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆควรใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาและค้นพบสิ่งที่ตัวเองรักเพื่อความสุขที่ยั่งยืนระวังความประมาทและสิ่งที่ไม่ดีที่อาจทำให้ชีวิตตกต่ำ แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตาการตัดสินใจบนความเชื่อมั่นและเหตุผล เรื่องของการเสี่ยงโชคชะตานั้นมักจะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการเริ่มต้นธุรกิจใหม่การเปลี่ยนแปลงงานหรือแม้กระทั่งการตัดสินใจในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีธนูแล้วการตัดสินใจเหล่านี้มักจะอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อมั่นในตัวเองและการใช้เหตุผลเป็นหลัก แนวคิดจากหมอช้างพศพรศรีตุลา หมอช้างมองว่าชาวราศีธนูเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงและชอบที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ก็เตือนให้ระวังเรื่องของความประมาทหรือการมองโลกในแง่ดีมากเกินไปเพราะอาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้หมอช้างแนะนำให้ปรึกษาผู้รู้ผู้มีประสบการณ์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจครั้งสำคัญใดๆและที่สำคัญคือต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับปีนี้หมอช้างอาจจะมองว่าดาวเสี่ยงโชคชะตาของราศีธนูค่อนข้างผันผวนหมายถึงมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงเข้ามาพร้อมกันควรใช้ความรอบคอบและสติปัญญาในการตัดสินใจไม่ควรตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือความเร่งรีบเพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ แนวคิดจากหมอลักษณ์เรขานิเทศ หมอลักษณ์มักจะเน้นย้ำเรื่องของการใช้ปัญญาในการตัดสินใจสำหรับชาวราศีธนูนั้นหมอลักษณ์มองว่าการเสี่ยงโชคชะตาคือการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถและสติปัญญาอย่างเต็มที่หมอลักษณ์เตือนให้ระวังเรื่องของความโลภหรือการหลงไปกับคำชักชวนที่ดูเกินจริงเพราะอาจจะทำให้เสียเงินทองไปโดยเปล่าประโยชน์ หมอลักษณ์แนะนำให้ใช้เวลาในการพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนตัดสินใจใดๆและที่สำคัญคือต้องเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำเพราะความเชื่อมั่นจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จหมอลักษณ์ยังแนะนำให้ทำบุญเสริมดวงชะตาเพื่อให้การตัดสินใจเป็นไปในทางที่ดีและได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า สรุปด้านเสี่ยงโชคชะตา ชาวราศีธนูเป็นคนมีความมั่นใจในการตัดสินใจแต่ควรระวังความประมาทและมองโลกในแง่ดีเกินไปควรปรึกษาผู้รู้ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบและใช้สติปัญญาในการตัดสินใจไม่ควรตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือความเร่งรีบควรเชื่อมั่นในตัวเองทำบุญเสริมดวงชะตาเพื่อให้การตัดสินใจเป็นไปในทางที่ดีและความสำเร็จ สุดท้ายนี้การทำนายโชคชะตาเป็นเพียงแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมและเตรียมรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต สิ่งสำคัญที่สุดคือ